ถ้าจะให้อุปมาเปรียบเทียบระหว่างคนที่ทำบุญแล้วปลื้มกับคนที่ทำบุญแล้วไม่ปลื้ม ก็คงเปรียบเสมือน มีคนอยู่สองคนที่ต้องทำอะไรเหมือนกันสักอย่างหนึ่ง ซึ่งสิ่งที่คนทั้งสองกำลังทำก็เปรียบเสมือนการสั่งสมบุญนั่นเอง เพียงแต่คนแรกซึ่งเป็นตัวแทนของคนที่ทำบุญแล้วปลื้ม จะเป็นคนที่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังทำเป็นสิ่งที่ถูกต้องและดีงาม เพราะเป็นสิ่งที่บัณฑิตนักปราชญ์ในกาลก่อน รวมถึงพระบรมโพธิสัตว์สัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทรงเคยกระทำมาก่อน หรืออย่างน้อยถ้าไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ท่านผู้รู้บัณฑิตนักปราชญ์ในกาลก่อนก็ทำกันมา อีกทั้งสิ่งนั้นยังเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งต่อตัวเองและผู้อื่นอีกด้วย ว่าเป็นเช่นนี้เขาจึงเห็นคุณค่าของสิ่งที่ตัวเองกำลังทำและรู้สึกอยากที่จะลงมือทำอย่างสุดความสามารถ ครั้นพอได้ลงมือทำแล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำในสิ่งนั้น คือนึกแล้วก็ปลื้มกันนะจ๊ะ แม้อยู่ตามลำพังก็ปลื้ม พอทำสำเร็จแล้วเขาก็จะได้รับประโยชน์สุขจากสิ่งที่ตัวเองทำอย่างเต็มที่ อีกทั้งสิ่งที่เขาทำนี้ยังทำให้เขารู้สึกภาคภูมิใจ แล้วก็มีความสุขในทุกๆครั้งที่ตัวเขานึกถึง และก็ทำให้เขารู้สึกอยากที่จะทำให้ดียิ่งๆขึ้นไปกว่าเดิมอีก ส่วนคนที่สองเป็นตัวแทนของคนที่ทำบุญแล้วไม่ปลื้ม คือรู้สึกเฉยๆในบุญที่ตัวเองนำ จะเป็นคนที่ไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังทำเป็นสิ่งที่ถูกต้องและดีงาม อีกทั้งสิ่งนั้นยังเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน ว่าเป็นเช่นนี้เขาจึงไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่ตัวเอง กำลังทำและรู้สึกเฉยๆต่อสิ่งนั้น คือประมาณว่าจะทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้อะไรเงี้ย แต่นั้นเวลาทำก็จะทำแบบเสียไม่ได้ คือทำไปแบบงั้นๆ หรือทำไปแบบผ่านๆ ไม่ได้รู้สึกอินหรือมีอารมณ์ร่วมกับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ หรือในบางครั้งก็ต้องมีคนมาช่วยกระทุ้งถึงจะลงมือทำ และเมื่อทำสำเร็จแล้ว เขาก็ยังรู้สึกเฉยๆ ไม่ได้รู้สึกภาคภูมิใจ หรือมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำเหมือนอย่างคนแรก ดังนั้นประโยชน์สุขที่ตัวเองพึงจะได้รับก็เลยได้ไม่เต็มที่